จุดที่2นี่ก็จะเป็นลานกว้างนะครับผม จะเป็นหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ ไดโนเสาร์ สำหรับไดโนเสาร์นี่ที่จริงก็ขยับได้นะครับผม หุ่นยนต์ส่วนสูง 8 เมตร ไดโนเสาร์นี่งบสร้างนี่ตัวละล้านเลยนะครับผมอาณาจักร100 ล้านนะครับ สำหรับญารีน่าปาร์ค อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ทางด้านขวานี่ก็จะมีหุ่นยนต์อีก2ตัวจะเป็นตัวเล็กครับ เดี๋ยวพาไปดูตรง สระบ่อน้ำพุนะครับ มีทางเดิน จะมีสะพานไม้ มีถนน มีรถกอล์ฟด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่แบบ ไม่ค่อยอยากจะเดินนะครับก็สามารถนั่งรถกอล์ฟได้นะครับ ข้างหน้าของเรานี่ก็จะเป็นซุ้มที่นั่งพัก รับประทานอาหารได้นะครับแล้วก็ มี น้ำพุ ทางด้านนู้นเป็นไรนอ ร้านอาหารหรือเปล่า อ๋อร้านอาหารอีสานนะครับ ก็จะมีสะพานไม้ข้ามไป นี่บ่อน้ำพุ ตอนกลางคืนก็จะมีแสงด้วยนะครับผมแสงสีเสียงนะครับ นู่น มีจักรยานเป็ดด้วยนะครับ ปั่นออกกำลังกายได้นะ ตรงข้างหน้านะครับ ที่เราเห็นไดโนเสาร์สูงๆนะครับ แล้วก็ซุ้มประตูนั่นก็คือทางเข้านะ ส่วนทางด้านซ้ายถ้าเรามองจากตรงจุดนี้ก็คือเป็นหุ่นยนต์ ไดโนเสาร์ ส่วนถ้าใครต้องการแบบ มานั่งกินอาหารนะครับ นั่งกินกาแฟก็จะมีร้านกาแฟ อยู่ทางด้านขวานะครับ ซึ่งผมกำลังจะพาไปนะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสะพานที่กำลังจะข้ามไป สวนไปพวกน้ำตก ไปพวกร้านกาแฟละร้านคาเฟ่นะครับ อันนี้ก็จะประดับไปด้วย ต้นไม้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ให้บรรยากาศร่มรื่น สังเกตดูว่าจะไม่เย็นนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ละอองละอองน้ำนะครับ นี่ครับละอองน้ำ ด้านนั้นก็จะมีน้ำตก เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกใกล้ๆนะครับเนาะ
เห็นน้ำตกไหมเอาน้ำตกด้วย
มันก็จะมีจุดนะครับ ที่ปล่อยน้ำรองน้ำออกมาเนาะ คลายความร้อนได้ แต่ เรามาช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็ บรรยากาศดีอยู่นะครับ ทางสวนก็มีทางให้เราเดินปลูกไปด้วยต้นไม้ร่มรื่น มีถ้ำด้วยนะครับ แต่ว่าเขาห้ามเข้านะ มีถ้ำด้วย ส่วนตรงจุดนี้นะครับ ข้างหน้าของเราที่เราเห็นนี่ก็คือร้านคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับ ที่นั่งพักผ่อน กินกาแฟ สั่งอาหารก็ได้นะครับผม ตรงจุดนี้ก็จะเป็น สะพานเหล็กนะครับ ทางข้ามไปสู่ร้านกาแฟ โอเคสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ ญารีน่าปาร์คก็ขอจบเท่านี้เนาะ สถานที่ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าว่ากันใหม่นะครับ บ๊ายบาย